สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับฉันในช่อง I.Living ค่ะ ก็วันนี้นะคะเห็นบรรยากาศฉากหลังของฉันนะคะเต็มไปด้วยพื้นต้นไม้สีเขียวขนาดนี้นะคะเพราะว่าฉันอยู่ท่ามกลางนะคะสวนป่าขนาดใหญ่อย่างสวนเบญจกิตินะคะซึ่งทุกคนทราบไหมคะว่าสวนแห่งนี้นะคะมีพื้นที่อานารวมนะคะกว่า สี่ร้อยห้าสิบ ไร่ด้วยกันค่ะซึ่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะคะตัวสวนเบญจกิติเนี่ยที่ออกแบบโดยสถาปนิกอาสมศิลป์เนี่ยก็จะเสร็จในเฟสที่สองเฟสที่สามนะคะซึ่งเรานะคะก็จะสามารถใช้ที่เป็นสวนที่เป็น Skywalk นะคะเดินเชื่อมนะคะจากสวนเบญจกิติเนี่ยเดินยาวไปถึงในส่วนของสวนลุมได้เลยค่ะค่ะและที่แห่งนี้นะคะที่สำคัญก็คือยังมีตัวที่เป็นอาคารสนามกีฬานะคะแล้วก็พิพิธภัณฑ์อีกด้วยค่ะ ค่ะและเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะฉันขอพาทุกคนนะคะไปชมบรรยากาศด้านในสวนเบญจกิติกันเลยดีกว่าค่ะเพราะว่าตอนนี้นะคะเวลาใกล้พระอาทิตย์ตกแล้วนะคะต้องบอกเลยนะคะว่าสวยมากๆเลยค่ะถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย
ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นไฮไลท์ของตัวเฟสนี้นะคะ ก็จะเห็นว่าแบบจะมีเป็นเกาะกลางนะคะ ที่มีแบบน้ำอยู่รอบๆบริเวณสวนป่าแห่งนี้นะคะ คอนเซปต์ก็คือเขาก็จะดึงน้ำมาจากรอบๆในส่วนของรอบสวนนะคะ แล้วก็เอามาหน่วงน้ำแล้วก็มาบำบัดภายในนี้นะคะ ก็จะทำให้แบบ ตัว บรรยากาศข้างในนะคะ ดูสดชื่นมากขึ้นนะคะ เพราะว่ามีน้ำหล่อเลี้ยงค่ะ นี่ สุดยอด
เอาละค่ะหลังจากพาเดินกันมาจนเหนื่อยนะคะ วันนี้นะคะฉันก็ขอจบการรีวิวนะคะสวนเบญจกิตินะคะในเฟสสองเฟสสามเพียงแค่เท่านี้นะคะ ถ้าเกิดมีความคืบหน้าอะไรเนี่ยเดี๋ยวฉันจะมาอัปเดตอีกทีแล้วกันนะคะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วก็สำหรับใครนะคะที่สนใจอยากมาเยี่ยมชมนะคะ ที่สวนเบญจกิติเนี่ยก็เปิดเข้ามาสามารถเข้ามาเยี่ยมชมได้ทุกวันนะคะ แล้วก็เปิดตั้งแต่ตีห้าเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือเดินทางสะดวกมากค่ะ ไม่ว่าจะเป็นใช้ เอ็ม อาร์ ที นะคะนั่งมาลงที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะคะ หรือว่าจะขับรถมาก็ได้นะคะ อันนี้ก็จะมีลานจอดรถที่สามารถจอดรถได้ฟรีค่ะ ก็วันนี้นะคะ ฉันขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ อี พี หน้าค่ะ เดี๋ยวยังไงนะคะ วันนี้นะคะ ขอลาไปด้วยรูปบรรยากาศสวยๆของพระอาทิตย์ตกดินนะคะ ที่สวนเบญจกิติแห่งนี้ค่ะ บ๊ายบาย